ชื่อกองว่าวันนี้ The Boy and the Girl and the Girl ตาลอย and the Boy ซอยยิกยิกครับตาบอยสุดเลย ครับผมหนึ่งสอง
อยากอยู่ในรูปด้วยอยากอยู่ในรูปด้วย ไปไหนเนี่ยบอกคุณซินก่อน
ไป Yellow House Yellow House อยู่ตรงสะพานหัวช้างลงสะพานมาปุ๊บอยู่ด้านซ้าย
เราไปทำอะไรอะ Yellow House คืออะไร
คือตอนนี้มันมี exhibition อันนึงอยู่พอพอชอบมากอยากซื้อเหมือนกันน่ารัก
อยากซื้อด้วย
จริงๆอยากซื้อจริง
Oh very artistic
แต่ว่าแต่ว่า
เงินเงิน
คือแบบสีสันน่ารักมากน่ารักน่ารักเลยแล้วเรานัดเพื่อนอยู่ที่นั่นด้วย
โอเค
เพื่อนตัวอ้วน เชื่อป่ะว่าต้องโดนแซวโดนเพื่อนแซว
ว่า
ใส่แว่นอะไรวะแบบเออไปขี่นี่ไงจุลฟองไง
ปั่นจักรยานเหรอ นี่ถ้าให้เดินอย่างนี้นะแล้วไปถึงตรงนั้นแล้วมีที่จอดรถนะ
ไม่มีไม่ทางดี ไม่รอปล่อย
ก็ไม่น่าเอากระเป๋าลงมาไหม คือที่จอดรถก็มีแล้วก็ให้เดิน ไม่เป็นไรเราก็ออกกำลังกายได้แหละแต่ก็ ไม่น่าเอากระเป๋าลงมาขอย้ำอีกที แล้วไปถึงตรงนั้นแล้วมีที่จอดรถนะ
ไม่ทางดี
เข้าไปได้เลยใช่ไหม
พลอยชอบอันนี้ นี่นี่นี่อันนี้ก็ชอบหรือชอบอันนี้ สองอันนี้
ชอบวันนี้อันนี้คุณล่าเริงนี่ค่ะ
นี่ไงแต่ของเขา
สวัสดีค่ะแนะนำตัวด้วยค่ะ
สวัสดีครับชื่อจารุวัฒน์นำพรครับ
ขายภาพละสี่แสน
บ้า
แม่จ๋าสวัสดีจ้าแม่จ๋า
แม่จ๋า
แม่โอ้อยู่จ้า
เอารายการชนรายการน่ารักดีมากเลยค่ะ
เขาเรียกว่ากองชนกองครับ
กองชนกองกองอะไรคะ
กองกฐินครับกองกฐินครับ ชื่อกองว่าวันนี้ The Boy and the Girl and the Girl ตาลอย and the Boy ซอยยิกยิกครับ The Boy and the Girl and the Girl ตาลอย and the Boy ซอยยิกยิกครับ
แล้วทำไมต้องมีรายการอ่ะ
รายการเขาคือเกี่ยวกับกล้อง
ถ่ายรูปอย่างเดียวครับ
ถ่ายรูป
เขาขอถ่ายรูปพวกเราด้วย
คือกล้องเยอะมากก็เลยแบบอยากเอามาใช้บ้างครับ
อ๋อ
กล้องก็คือไม่ใช่
แบบตัวละแบบสี่ล้านห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยแบบซื้อเล่นทีนึงก็แบบว่า
พี่คริสครับ
ซื้อเล่นทีนึงพี่ทำงานทั้งปีเลยนะ
กล้องเท่าไหร่นะ
พี่คริสกลืนเข็มพันเล่มเลยนะครับถ้าบอกกล้องราคาขนาดนี้กลืนเข็มพันเล่มเลยนะครับป้าบอยที่สุดเลย
ไปสิคะ
ไปถ่ายไหม
นะครับ
ถ่ายรูปสิคะ
จุ๊บอ้าวเหยียบ เจ็บไหม
นี่คือต้องนัดกันใส่ชุดดำอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นสาวเปรี้ยวทำไมอ่ะ
มาสม
สวยไหม
สวยสวย
อันนี้คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตคะ
นี้ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยภาพมันจะชัดๆ
อ่ะคุณโอ๊ตคะคุณโอ๊ตทำงานถ่ายรูปกับแฟนค่ะ
ขอด้วย
แม่แม่เรียกแล้วแม่เรียกแล้ว
รูปพี่พลอย พี่พลอยขออีกหนึ่งรูป
หยิบหยิบฟิล์มหยิบมาจ้า
อ๋อนี่นี่มาถ่ายรายการอะไรคะ
พี่คริสถอยหลังนิดนึง
เอ่อวันละม้วนจ้ะพี่จ๋า
อ่ะถ่ายแม่นานๆที
อยากอยู่ในรูปด้วยอยากอยู่ในรูปด้วย
กำลังดูอยู่จ้าอยู่ไหนดีจ้าพี่จ๋า ครับผมหนึ่งสอง
นี่คนเขาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้กันชิคๆหรอคะ
นี่นี่อยากได้ อยากได้คู่กันนะครับคู่กันแล้วหันหันอ่าอย่างนี้ครับพลอยหันหลังด้วยหันหลังทั้งคู่เลยครับแล้วก็บิดบิดกลับมาอ่าดีครับ สวยครับ
อ๋อขอเปลี่ยนข้างได้ไหมคะ
อ่าได้ครับได้ครับมุมไม่สวยได้จ้าได้จ้าพี่จ๋า แม่เขาก็มีมุมสวยแม่เขา
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับมุมสวยคอบิดไม่ได้
โอเคครับ สอง
หิว สรุปรายการอะไรคะ
ใส่ด้วยเลยครับ หอวังละม้วนครับ
ของโอ๊ตคือวันละม้วน
ครับ
ของเราคือ HorwangSisters โอ๊ตแฮชแท็กอะไรอ่ะ
วันละม้วนครับ
แต่ละม้วนสองม้วนสามม้วน
พี่ไปดูมาแล้วเหรอ
กล้องแพงอ่ะ กล้องนางแพง
เอ็ม เจ เอ็ม เจ
เอ็ม เจ เหรอแฮชแท็กเอ็ม
เอ็ม เจ
เจ เขาถ่ายตัวเองเซลฟี่
ใส่ฟิล์มตัวเองในกระจกแล้วเลยคิดแคปชั่นให้
กระจกกระจก ทีนี้ก็เลย พี่แคปชั่นให้บอกว่า
เซลฟี่แฮชแท็กเซลฟี่แล้วก็
แคปชั่นสอง
Man in the Mirror
เออ
เอ็ม เจ
เอ็ม เจ
คนเลวโอ๊ต
อะไรก็ไม่รู้แขนขายาวเลยจ้า
อยู่บ้านมีเพื่อนไหมเรา
เยอะมากเลยโกโตโร่โกเด้โกเลี้ยง
ขายาวสูงร้อยแปดสิบเลยจ้าลูกเลยจ้า
ใช่ไหมคะ
สวยมาก
เด็กอะไรก็ไม่รู้
ทำไมพี่สันนิบาตกำลังจะกินแล้วพี่
นี่ต้องเด็กอะไรก็ไม่รู้
สันนิบาตกำลังจะกินแล้ว เหมือนปากเมื่อยตาม ดูรูปนี้สูงจ้า ดูสูงร้อยแปดสิบเลยจ้าแขนขายาวเลยจ้าพี่จ้า ใครฝึกวะไอ้พูดอย่างเงี้ย
เราไปข้างล่างกัน
มันต้องอย่างนี้ด้วยนะ มันต้องอย่างนี้ด้วยนะต้องแบบ อย่างเงี้ย มันต้องอย่างเงี้ย ถึงจะสวย
ตอกนี้เท่ดีเนาะ
เอ๊ะเหมือนฮ่องกงเลยเนี่ย
บ๊ายบา
โอ้ตาถึงขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าพี่จ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี
บ่อยมากโอ้ตายแล้วพี่น้องโอ้แต่งตัวน่ารัก โอ้ย เวนิสเอาเรือมาพลอยเรือมารับแล้วพลอยเรือมารับแล้วโบกด้วยนั่นแน่โบกด้วยนั่นแน่โบกด้วยจอดจ้ะพี่จ๋า